สวัสดีครับ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ
ค่ะค่ะ
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาหาปู่กูแก้วแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ทาง FC ทุกท่าน
ครับนี่ก็เป็นหอระฆังปู่เนาะครับเนาะครับเพิ่นกำลังสร้างครับก็ใกล้สิแล้วล่ะครับเนาะก็ได้90%แล้วล่ะครับเหลือแต่ข้างล่างเด้อครับเด้อครับบัดนี้เขาไปเบิ่งตัวเลขนำปู่เนาะครับเนาะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของปู่กูแก้วนะครับเด้อครับ เข้าไปหาปู่เนาะครับบัดนี้
จำไว้ได้นี่มาสองตัวคู่เรือได้นี่
โอ
อ๋
้
สามตัว
เด็ก
อ
มาสองตัวนี่ครับสังกัดเบื้องโลดเลขนะคำ
ครับ ครับ
เลขให้ปู
ว่าผู้ใด มีเลขวิ่งใส่กะดี
หนึ่ง ครับ
สามตัวเนี่ยตีสามตัวข้างล่างเนี่ยเนาะ
เอาชุดนี้ฮะ
อ๋อ
ปู
ชุดนี้ลายแน่จังหน่อยก็
ครับ
ลายก็ไม้ละเอาสีแดงนั่นแหละ
ครับ
<laughs> ปูแต้มไว้อยู่ดอก
ครับเลขสามตัวก็คู่เดียวบ่ได้เป็นคู่ตดได้คู่ตรงรถได้นะ
อืมเอาใส่ปีใหม่เนาะปู่เนาะ
สามตัวแมน
ใส่ปีใหม่กัน
มันสิเป็นจังไดเนาะเมื่อที่สามนี่ก็
ครับ วันที่สาม
คิดว่าก็มันใจไผมันหั่นล่ะวะผู้เฮ็ดเนาะคือผู้ก็
ครับ
อันนี้งวดอ๋องวดนี่
มันใจ มันนี่ล่ะเมื่อสิมานี่ล่ะ
อันนี้งวดที่แล้วนะปูเนาะเดี๋ยวให้ FC เบิ่งอีกก่อน
แม่น นั่นล่ะ
นี่งวดที่เข้าเมื่อกี้ล่ะค่ะ ปูเพิ่นก็วงกลมให้อยู่งวดวันที่ 16
กับนี้ กับนี้
ครับ
ปูให้สองตัว
คือชุดนี้ก็สามกับ
ก็นั่นเด้
สุดก้อนนะนี่
สุดก่อนหน้านี้
แม่นเนี่ยสาม
สุด สุดวันที่หนึ่ง
สามหนึ่งกับเก้าหนึ่ง
โอ
โอ้้
ปะ
ให้
ให้มาข้างล่าง
โตเลขปูเลขรถตัวนี้มันปู
แม่นเลขรถก็ออกเรื่อยเลขรถ
รถตู้ <laughs> โอ้ยหมานแตะเลขรถบ่ได้ทึนแล้วบ่ปู
<laughs> ได้กำไร
ต้องออกรถมานี่บ่หนีเก่าจักเที่ยแม่ผมว่าแหม
โอ้ย มัน ออก14ก็บ่ได้บ่พี่สั่งได้บ่ได้ซื้อเพราะว่าเฮาก็สะลอเบิ่งเนาะมันเลขมันดวงมัน
อ๋อ ครับครับครับโอ้เลขปูงวดวันที่หนึ่งธันวา
เรื่องว่าความเข้าบ้านนี้ซื้อหน้านี่จ่อให้เลย
วัน
อืมค่ะ
วัน วันที่ 16ธันวาเขาสองงวดต่อกันตัวนี้แหม
เลข
แม่นต่อกันเลย
ค่ะเลขปูก็เริ่มเข้าละค่ะ
โอ้ซ้อนกัน
ซ้อน
เลข
ครับ
กันเลย
ปู
มาแล้วมาแล้ว
โยมก็หันใจได้อยู่
จ้ะ ปูเพิ่นกับว่าให้หลายตัวค่ะให้แต่ละสองคู่ค่ะสอง
อืม
ขีดเท่านั้นแล้วก็มันก็ส่วนมากมันก็ออกตามตัวหมายนั่นล่ะ
คู่ จ้ะ จ้ะอันนี้วันที่1ท่านว่ากับเขา91ของปูค่ะ ปูเพิ่นให้แต่ละสองคู่สามคู่อันนี้16ล่าสุดค่ะ57ของปูเขาตรงๆเลยค่ะ
นี่
อืม
เขาตัวตรงของปูเดี๋ยวงวดนี้
เลขวิ่งเพิ่นก็เข้า
ค่ะงวดนี้เดี๋ยวสิจด
วิ่งหาตัวเดียว
วิ่งหาตัวเดียวเด่นเด่นหาอีกต่างหากเนาะ
เลขวิ่งปูเขาจับคู่มาให้
วิ่ง สี่กับหาเด่นหา
ครับ
จับคู่มาให้
แต่ละอาจารย์ก็หลุดหลายเด้เขาเจ้าบ่เล่นหาเนาะอันมีแต่ปูตัวนี้โอ้มีแต่ปูหาอย่างเดียว
ว้ายเขาเจ้าเก่งเจ็ดตัวฟังใดก็
แม่นแม่นครับเล่น
เจ็ดเอาใส่ใส่
อืม
ว่ามันหนีบ่ออกซื่อๆได้
อ
อ๋
ก็เสีย
ืม
อ
ก็เลยใส่หาพอดีเป๊ะเลยเนาะปู
เอาหาเจ็ดอ่ะ
อ๋อเข้าแล้วเข้าแล้ว
จับแม่นจับแม่นได้มัน
เอาเลข สามตัวมาสองตัวเนี่ยก็เข้ามันตัวนี่
เขาเว้ยนี่เลยเขาคู่งวดได้หันเด้
สามตัวมาสองตัว
ให้สังเกตมึงโลดหันน่ะทายให้โยม
778 ครับครับเบิ่งเด้อ
อ๋อ
โลด
ครับเด้อครับ 78 โอ้ยงามครับ
เลขสามตัวเนี่ย
สามตัวมาสองตัวเขาคู่เรือละ
แม่นบ่ปู่
เข้าเจ็ดเข้าแปดเนาะ
เบิดปี 60เนี่ยหั่น
โอ้
เลขสามตัว
เออ
ค่ะ
งามงามงาม
บ่ขาดจากเรือสองตัวมาเอาสามตัวมาสองตัว
เดี๋ยวมา ที่นี่เรามาเบิ่งเลขงวด วันที่30เนาะ
วันที่ 30
แม่น
ต้องเปิดไปอีก ค่ะ
เออนี่งวดวันที่
สามสิบว่า
อ่านเบิ่งเลขอันนั้นก็ได้
30
อาจจะจด
เอา
สามตัวมาสองตัวก็เบิ่ง
ตัวเลขไว้
เอาจดเบิ่งดู
เอา
<coughs> วิ่งบนล่างอ่ะค่ะเดี๋ยวจะ
อันยังพกไว้
เออ
ทับไป
วิ่งบนล่าง
ค่ะเดี๋ยววิ่งบนล่าง
สุดนี้อันสุดท้ายหลายแน่ก็ยามันเอาหมายให้อยู่ดอก
ครับบ่เป็นหยังปู่บ่เป็น
ก็บ่หลายแล้วมันอยู่
ค่ะ
หยังครับ
ในเครือข่ายอยู่ละหาหกคู่ก็
ครับผม
อยู่ได้ละมันมีตัวกันตัวรองแน่มัน
วิ่ง
สุดท้ายปีเห็นนะ
ค่ะ ค่ะวิ่งบนล่างเดี๋ยวจับ ตัวเลขของปูให้1กับ6บอกปูตัววิ่ง
แม่นเก่งหกนั่นแหละ
เก่งหก
1กับ6ค่ะ
นี่แหละ
เลข6เป็นตัวเก่ง
เก่ง
เลขสามตัว916ค่ะ
แม่น
ปูจับให้
มาเก่าคือเก่าเนาะปู่เนาะ
916
จักแล้ว
916ครับ
เลขงามเนาะ916งาม
งามอีหลีนะ
ปูจับมาให้1651ค่ะ1651ค่ะ ปูจับให้1651บัดที่นี่ก็จะมี49
เรียกปูมันบ่หนีเครือข่ายดอก
49 64
4964ค่ะ
เด่น31
ก็จะมีอีก31
ตัวเด่น
3191บ่ปู
แม่นตัวกัน
ตัวกันของปู่
ค่ะ
กันตัวนี้ละไว้
039
91ค่ะตัวนี้เป็นตัวกันค่ะปูเป็นตัวกัน
กันตัว
ค่ะ <coughs> สามตัวมาตัวเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยมันบ่ปู
แม่น039ละ
039
จับสลดหันมาสองตัวละหัน
อ๋อครับ
แต่เลขปูก็บ่ค่อยติดดอกแต่
ครับ
สามตัว
ก็
มาตลอดเนาะปู่เนาะ
มันเอาไป มาไปสูตรไปสูตรมันอันนั้นบ่แม่นอันนั้นจะเฮ็ดสูตรนั่นซื่อๆบ่คันบ่ถูกสูตรปูก็บ่จับใส่เด้มันก็ออก
ค่ะ ค่ะ <coughs> สามตัวเนี่ยมา
ครับผม
บางเทือมาหนึ่งบางเทือมาสองนะปูเนาะ
หวยหนึ่งบ่มีเทื่อแล้วมาสองโลด
มาสองตลอดปู่ว่า
มาสองตัวเล่นบ่โอเค
โอ้ยสองตลอดละ
โอกาสไล่ก่อนวางกันมาสองตัว
มาสองตัวกูเทื่อ
เอาไปจับเบิ่งเด้อครับเด้อบาดนี้ครับปู่ให้มาแล้วครับงวดที่ 3นู่น
ศู นย์ สาม ค่ะโอ้สามตัวมาตัวในของปูงามงาม เด็ก
เด่น
ประเด็น
16กับ31เนี่ย
ตัวเด่นเนี่ย
เก่งนั่นล่ะ
116นะปูเนาะ
16 31
1631
แม่น
ปูเด่นให้
นั่นก็ธรรมดา
ถ้าเลขวิ่งนี่คือเด่นหก
เด่นหก
ค่ะเด่นหก
แล้วมันก็เลือกเอา
แต่เลขสามตัวเนี่ยมาสองตัว ค่ะเลขสามตัวเนี่ยมาสองตัวอย่าลืมสามตัวท้ายนี่ค่ะ
มีสังเกตบ้างเลย
ครับ
ไปจับเอาสาม
วันที่ 30ธันวาปูเนาะเอาไปใส่ปีใหม่ปูว่า
แม่ ทำเรียกวิ่งได้เก่งๆก็จับใส่รถนะคำติดนั่น
เอาโชคๆหมานๆเด้อเนาะปูเนาะ แม่น
คำซื้อติดนั่น มีสิทธิ์อยู่มีติดสามตัวนะ
ครับ
ติดสามตัวล่าง
สามตัวมาสองตัว
แม่นไผสิเอาติดตัวใดก็แล้วแต่มาไผมามันนั่นแหละ
ครับผม
เอาหกมาใส่สามนะปูเนาะวิ่งหกมาใส่สามเลย
ก็ได้คือกันที่เป็นหยัง
เออ
<laughs> จับเอาเนาะให้
แต่เมื่อกี้นี่ดิฮะมันเข้าทั้งสองอันนี่นี่
เออให้
แม่นบ่ปู
อัน5 กับ
โอ้
8นั่นนี่เนี่ย
5กับ8
ทั้ง7อีกอ่ะ
มันเขาท่านปูจับมาให้กับอยู่ในนี่
อืม เออก็ยังว่ามันมาก็ยังว่า
เจ็ดกับเขาไอ้บ่ เจ็ดแปดเข้าแล้วก็เลขวิ่งอีก
มา
แล้วก็
อืม
อันปูบ่ได้จับใส่ตัวนั้นได้แต่ สูตรปูตั้งหากเลยคำจับใส่มันก็สิทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ
ถ้าจับมาใส่ตัวนี้เขาเลยเนาะ
เขาทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอนะ
บานนี้เขาก็เอาตัวนี้มาจับใส่สามตัวนี้บาน
เออ
6360นั่น69ไปแล้ว
มาจับใส่นี่บาน
69ไปบ่ได้69ไม่ได้ตาย
โอ้
ได้ตายครู
หกเก้า หกเก้าเนี่ยมัน
ครับเลขตายคู่เนาะ
เฉพาะปูเด้อันนี้เด้แต่ผู้อื่นบ่เกี่ยวเด้
ค่ะตัวนั้นจะบ่ค่อยมาว่าติปู
เฉพาะปูเพราะว่า
จ้ะ
เรียกปูเคยซ้อมเคยแนมมานะมันบ่ค่อยมานำกัน
ครับ
เด็กหกเก้า
อันงวดนี่หัน
ค่ะ
อืมวันนี้เนาะ
แต่ว่าไปกับ 6360นี่ได้นี่
ครับ
เอาหกมาจับใส่สองอันนี่
แม่นเขาว่าอันอาหารแต่ว่า
จ้ะ
ครับนี่ตัวเลข
ปูว่าสูตรปูไปจะซี่ก็ไปจะซี่นะ
สามตัว 039
แล้วมันก็ไปทางอื่น
แต่ตาสิจับเอาเพิ่นว่าปู่ว่าครับงามๆงาม
นี่ก็ซ้อมเบิ่ง เศร้าเสียแล้วมันมาคือว่าสิเสือนี่บู
ๆเออเตี้ยนี่
เจ้ว่าบู
ครับ <laughs> เกี่ยวว่าเตี้ยบ่แม่นครับบ่แม่นอย่าว่า
มา วันนี้เราจะแตกสามตัวปู
เออ เออ พวกผมเข้ามาตั้งแต่
ต่อเลย เน้นๆนั่นสิแหละ
แม่นสุด
เออ
เขาเลย
เข้าบนเข้าล่างเลยแม่นงวดนั้น
694เห็นบ่สุดนะฮะ
ครับ
เขา
แม่นเนาะปู่
เจ้าบอกมา
มาเอาน้ำปูนะเขาวันเขาต้อนเนื่องไปแล้ว
กับ มันสิเป็นจั่งซี้
ตัวนี้นะเจ๊ผมอันปูบอกให้กลับนำเด้อตัวนี้เด้อ
อืม
1661
แม่นตัวนี้ตัวเก่งท่อกัน
จ้าตัวเก่งเนี่ย
โอ
6116นะ
อย่าลืมกลับ
้
ตัวอื่นนั่นบ่กลับบ่จะกลับก็ได้คำว่าอันแล้วแต่ญาติโยมแล้วแต่อันนั้น
ไว้ จ้าแต่ว่าตัวนี้อย่าลืมกลับไว้นะปูเนาะกันไว้
ให้กลับเด็ดขาดเลยตัวนี้
โอ้กลับ
1661
เพราะเลขมันมีคุณค่าเท่ากันมัน
โอ
เลข้คาบกัน616นะ
616
แม่ บนลางพร้อมเด้เราสิไปเสียมันหลาย
6116 6116เลขปูว่าหลายดอกจับเอาตัวคนปูเน้นนี่แหละ
คือแถวนั้นบ่อยากกลับก็บ่เป็นหยังก็ว่าปู่ว่าคิดคักละ
จ้ะ ซึ่งนี่ก็เป็นโต๊ะกันไว้ซื่อๆดอกจ้ะจับกันไว้
ยังเขียนลงขนาด
อืม ครับ
คำว่ากลับก็ดีคำว่ามันก็บ่แน่นอนเนาะคำว่าอัน
จ้ะ จ้ะ
โยม
ตัวกลับการเรียนเบาๆก็ได้
อืม
คำว่าโอ้บ่ค
ครับอยากกันไว้น้อืยๆ
อเพิ่นเบิ่งหันเบิ่งนี่บ่กลับแล้วมาก็มาแบบนี้แล้ว
ครับ
ก็สิได้คิดคือกันนั่นล่ะ
อืมเอาตามปู่มาโลดก็สิว่าเนาะเออปู่ก็ว่าให้กลับ
จ้ะ
มายากมาช้าก็แล้วแต่ดวงไปมันดอกอันนี้
ก็กลับ ครับ
จ้ะมันก็อยู่กับดวง
ไป
ค่ะ
ถ้ามันออกตัวกลับก็เป็นดวงเฮาบ่มีคำเฮาบ่กลับก็ได้ดอกนะเลขถืออยู่หลาย
อืม ครับ
แม่นแม่นได้ดอกมันอยู่กับดวง
คนอยู่เด้ โอ้ยบ่ได้กลับปู่ว่ะ
เอา
เออ
โอ้บ่ได้คูณปู่บ่ว่ะ
ครับผม
ซื้อไปอยู่ก็บ่ได้กลับบนล่าง
อืม
บ่ได้คูณ
เจ้าก็เบิ่งหลายอาจารย์อยู่ดอกว่าใส่กันเนาะ
ครับแม่น
จ้าเบิ่งใส่
แม่น
แต่ละอาจารย์เนาะปู่
กัน
เออคือกันก็เจ้ามากก็เลยเจ้า
ค่ะเบิ่งใส่กันเรามักสอบมันเข้าตัวเลขดังเลขเด่นอาจารย์ใดกะล่องจับ
อืม
แม่นแม่นแม่น
เอาเนาะปูเนาะ
อืมสามตัวมาสองตัวครับระวัง
แล้ว
ปู
ปู่ว่า ครับ
สามตัวเนี่ยระวัง
สามตัวไหนซื้อตรงรถนี่เลขตรงเลยได้นั่น
อืม
916
เออบ่ได้เลขอันตดเด้
916นี่จับตัวตรงเลย
เฮ็ดให้ซื้อค่าสามตัวเลย
บ่ต้องไปโต๊ด
สามตัวนี่ติปู่
เอ
สามตัวนี่บ่ต้องโต๊ดเนาะปูเนาะ
ครับ ปู่ว่า
อบ่ตดเลย
มั่นใจเลย
ครับเลขตดมันก็มี96เลยบ่เอาดึง96ใส่
เออเลขตัวติปู่
มีแต่ 91เอาลองมาอยู่91เพราะว่า
ครับ อ
มันืมีหยัง
มเลขมันสิออกมาแบบนี้เนาะครับ
เลข เก่งหนึ่งกับเก่งหกนี่นะก็ไม่
จ้า
ตัวนี้กับตัวนี้แน่หั่นนะ
จ้า เลขอยู่ในนี่ละเลขบ่ได้ไปไกลเลขวน
เนี่ยวนอย่างละเลขกัน ผิดกับบ่ไกลดอก
จ้า
เลขเป็นจังไดก็ได้ตั้งหลักใหม่
จ้า
ครับ
คำที่โซกไว้ตัวหน้าก็ซอยปูแน่ปูก็ยั่งนี่แหละยั่งบ่น่าแล้ว
ให้แม่ จ้า
ศาลาเนาะปู่เอ้ยหอระฆังเนาะปู่
หอลังข้างนี่แหละยั่ง
จ้า
ครับ
นาคยั่งวิสังนี่แหละก็เบิดงบนอกก็อยู่จำพังเลย
จ้า แม่
อ๋อก็ได้หลายแล้วล่ะปู่
ก็ไปตามงบเนาะปูเนาะ
ก็ได้น้ำโยมโยมมาส่งมาแล้วก็แล้วแหละ
จ้า ก็ไปตามงบไปนี่ก็ให้เลขปูเขาไป
อืม
เพิ่นก็จักสิได้หยังว่าดวงก็บ่เข้าบาดนี้โชคก็
ต่อเนื่องพนละปู
ครับ
บ่มีบาดนี้
มาแล้วปู่ว่ามาแล้วครับ
มาแล้ว
เริ่มสิโชคมา
งวดนี้
ลองงวดนี่ก็
แล้วล่ะ
ครับ
ยังว่าเพิ่นหันใจได้อยู่เพราะ
เออ
ครับ
เออ
อันนั้นอยู่ครับ
คันสามงวดนี่ก็ส่งท้ายปีเก่าแล้วเนาะปู่เนาะ
มันไปซื้อเลขกันเจ้ก็มา
อืม
ครับ
ได้ครึ่งนึงได้50 บาทสัก
ไว้
ครับ
มันเคยถือมาอยู่แล้วเนาะแม่นบ่
ครับ
จ้าไปจับลอตเตอรี่ไว้ตั้งหัวปีเพื่อเขากันเนาะจับ
เวลา
ครับเอา
โอ้ย
ลอตเตอรี่ไว้เอา
ลอตเตอรี่ไว้
แม่นแหละ
เลขท้ายสองตัวสามตัวก็ไปจับเอา มานี่
คู่นี่แหละว่า6116กันเลยคำปูซื้อเลยคู่เดียวเท่านั้นแล้ว
จ้าปูสิไปจับไว้อยู่ดอกสนะ1661
ปูซื้อคู่เดียวเท่านั้น6116 คู่เลยยาเด้ปูว่า
ครับ
แม่
พื้นก็บ่ได้ว่า
จ้า
ครับครับ
ดอกปูก็ได้
โชคให้มานกันจะเขามาหาปู
ก็
ตามใจ
อีกเรื่อย
ก็สิได้ลาปู่แล้วบัดนี้เนาะ
เอาไป
ครับ ครับ
เล่นรุ่งเรื่องอยู่ดีมีแฮงปีใหม่ปีเมืองก็ได้
ครับปีใหม่เนาะปู่เนาะ ครับ
ต้อนรับ โชคปีใหม่เด้อยอดโยมไม่สุขุสุคน
ๆจ้า
ครับสาธุ
ส
ผู้ก็อธิษฐานให้อยา
สาธุครับ
าธุ
กให้ถูกเบิดสุคนอยากให้มีก็ซื้อคนนั่นล่ะเออนะ
ให้โชคให้หมานเป็นของขวัญปีใหม่เนาะปูเนาะสาธุให้ลูกให้หลานญาติโยม
ครับสาธุ ครับสำหรับตัวเลขของปู่ก็เห็นนำกันเนาะครับเนาะครับเพิ่นมั่นใจตัวใดแน่ก็ฟังในคลิปครับ สำหรับตัวเลขของปู่นะครับเด้อครับครับสำหรับหอระฆังของปู่นี่เพิ่นก็ว่าได้ สร้างมาหลายเติบแล้วครับผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาก็มาอยากมาซอยสร้างซอยแปลงนำปู่ก็ ก็เดี๋ยวก็สิถามเบอร์โทรไว้ให้ครับ เบอร์โทรของปู่เนาะครับเนาะครับ เบอร์ธนาคารของปู่ก็สิถามติดไว้ให้ครับ เบอร์โทรปู่มีหยังก็มาถามปู่เด้อครับเด้อครับ สำหรับ หอระฆังของปู่ก็งามมาแล้วครับ งามแล้วครับเนาะครับเนาะครับ ได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่ครับครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะทางช่องเชียงยาพาเลาะขาสิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ